นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงมีพระราชปณิธานอันตั้งมั่นที่จะทรงสืบสานรักษาต่อยอดเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังสะท้อนในโครงการของชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินได้ยังประโยชน์สุขให้กับพี่น้องประชาชนในทุกภูมิภาค ในช่วงเดือนมหามงคลสิงหาคมปวงชนชาวไทยได้ชื่นชมพระราชจริยวัตรอันงดงามของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทรงเป็นประธานและทอดพระเนตรการแสดงในงาน เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงปวงผู้รู้คุณแผ่นดินน้อมดวงจิตถวายพระพร จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระราชปณิธานอันตั้งมั่นที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานและแผ่ขยายพระบารมีแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีเฉกเช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และด้วยความร่วมมือร่วมใจกันขององค์กรสมาชิกสิบองค์กรในพระบรมราชูปถัมภ์พระบรมราชินูปถัมภ์พระราชูปถัมภ์และอื่นๆเพื่อร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานตอบแทนคุณแผ่นดินน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้จากพระราชกรณียกิจนานับประการแม่ของแผ่นดินโดยได้ถ่ายทอดผ่านกิจกรรมต่างๆด้วยการแสดงขององค์กรสมาชิกเพื่อถวายพระพรชัยมงคลและเฉลิมพระเกียรติพระผู้มีพระราชดำริริเริ่มก่อตั้งชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินตามรอยพระยุคลบาทมาจนถึงปัจจุบัน
เมื่อครั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ เกิดความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยทั้งข้าราชการอาสาสมัครพลเรือน ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จึงทรงมีพระราชสวนีให้ความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ ด้วยพระราชสวนีนี้เองก่อเกิดเป็นชมรมผู้รู้คุณแผ่นดิน เราจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบทุกข์ยากทางภาคใต้ นอกจากนี้เราได้เพิ่มกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศ เรายังคงปฏิบัติมาจนทุกวันนี้ค่ะ
เหนืออื่นใด สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นต้นแบบการศึกษาของเหล่าสุภาพสตรีไทยที่ยึดมั่นในพระราชกรณียกิจแห่งการให้ความเสียสละแก่เพื่อนร่วมชาติ พระองค์จึงทรงเป็นขัตติยราชนารีผู้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติอันเป็นเลิศสมดังทรงเป็นแม่ของแผ่นดินอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย
คือพระองค์ท่านทรงทำประโยชน์มากมายนะคะโดยที่ไม่คิดถึงพระองค์เองไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะแล้วก็พวกเราเนี่ยนับถือเคารพพระองค์ท่านเป็นแม่ของแผ่นดินนะคะพระองค์ท่านเสด็จมาเยือนที่โรงเรียนเซนฟรังถึงสี่ครั้งด้วยกันเลยค่ะมาเปิดตึกด้วยนะคะพวกเราก็เห็นภาพนะคะเราไม่ทันแล้วก็ได้เห็นแต่ภาพถ่ายแล้วก็มีความภาคภูมิใจตลอดมาค่ะ
พระราชกรณียกิจแม่ของแผ่นดินพระองค์นี้ได้ร้อยดวงใจของคนไทยให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการร่วมกันแก้ไขปัญหาของจังหวัดชายแดนใต้ด้วยหัวใจรักและภักดีสืบสานพระราชปณิธานตอบแทนคุณแผ่นดิน
การจัดงานในวันนี้ก็ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกร ก็อยากจะฝากกับทุกคนว่า เราเป็นคนไทย เราต้องรักแผ่นดินไทย และเราต้องรู้คุณแผ่นดินเกิดของเรา พวกเราก็ สำนึกและรู้คุณแผ่นดิน รู้คุณสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่จะอยู่ ไปกับชาติเราตลอดไป
นับจากวันนี้และตลอดนิรันดร์กาลปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะร่วมกันน้อมนำและยึดมั่นแห่งพระราชดำรัสอันทรงคุณค่ายิ่งของแผ่นดินของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงร่วมกันพัฒนาสร้างงานผสานแผ่นดินสืบสานพระราชปณิธานตอบแทนคุณแผ่นดินเพื่อให้ผืนแผ่นดินไทยสงบร่มเย็นตลอดไป นับจากนี้ไปนะคะปวงชนชาวไทยเรามาร่วมใจกันเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทตอบแทนคุณของแผ่นดินรักสามัคคีเพื่อร่วมกันพัฒนาพื้นแผ่นดินไทยเมืองไทยของเราแห่งนี้นะคะให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์อย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ